สวัสดีครับ เรายังอยู่กันกับเกมบันทึกลับสามก๊กกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเดินห้วงมิติที่ 13 แล้วนะครับ ก็จะเป็นห้วงมิติที่ชื่อว่าเซียวเหยาขี่ม้านะครับ เมื่อเริ่มเกมมานะครับ เราก็จะเดินไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับ ก็จะทำการตีป้อมนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับกับดักสีเขียวนะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปหาคันโยกสีเขียวนะครับ เพื่อทำการเปิด เราก็เดินไปทางด้านขวากันเลยนะครับ เจอป้อมก็ตีป้อมเลยนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับวาร์ปสีฟ้านี้นะครับ ก็ให้เราทำการเดินเข้าไปได้เลยนะครับ เราก็จะมาโผล่ด้านในนี้นะครับ ซึ่งด้านในนี้นะครับก็จะเป็นที่สำหรับโยกกลไกของสีต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องทำการโยกเพื่อแก้ปัญหาในการเดินห้วงมิตินี้นะครับ ก็ให้เดินสำรวจในนี้ให้หมดเลยนะครับ ด้านในนี้นะครับเราก็จะเจอกับหีบที่1แล้วนะครับ สำหรับด้านในนี้นะครับ เราจะยังเข้าไม่ได้นะครับ เราจะต้องไปเปิดวาร์ปสีเขียวกับสีแดงก่อนนะครับ ถึงจะเข้าไปได้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราโยกคันโยกสีเขียวไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็กลับเข้าวาร์ปสีฟ้าไปได้เลยนะครับ ก็ให้เดินกลับมานะครับ ก็จะเห็นว่ากับดักได้หายไปแล้วนะครับ เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะมาเจอกับป้อมตรงนี้นะครับ ก็ทำการตีได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับหีบที่2นะครับ แต่เดี๋ยวนะครับ เราต้องกลับไปโยกคันโยกสีทองนะครับ เพื่อเปิดทางด้านนี้นะครับ ต่อมานะครับ ให้เราเดินเข้ามาสำรวจด้านในนี้ก่อนนะครับ ก็จะมาเจอกับป้อมนะครับ ก็ทำการตีเลยนะครับ เราก็จะเจอกับหีบที่3นะครับ ซ่อนอยู่ด้านในนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เดินกลับไปยังวาร์ปสีฟ้าได้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะเข้าไปโยกคันโยก แล้วก็เดินกลับมาทางเดิมนะครับ พอกับดักเปิดแล้วนะครับ ก็เดินเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ให้เราเดินเข้ามาทางด้านขอบๆนี้ก่อนนะครับ ก็จะมาเจอกับป้อมนะครับ ก็ตีได้เลยนะครับ ซึ่งเราก็จะมาเจอกับวาร์ปสีเขียวแล้วนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับ ก็ให้เราเดินย้อนนะครับ ไปสำรวจด้านในนี้ก่อนนะครับ เจอป้อมก็ตีได้เลย เราก็จะมาเจอกับกลไกสีดำอันนี้นะครับ ที่ขวางทางอยู่นะครับ เราก็ต้องกลับไปโยกคันโยกเพื่อเปิดทางนะครับ เราก็วิ่งเข้าวาร์ปสีเขียวได้เลยนะครับ ในด้านในนี้นะครับ เราจะเจอกับหีบที่สีซ่อนอยู่นะครับ เราก็เดินมาโยกคันโยกต่อเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เรามาโยกคันโยกทั้งหมดเปิดไว้รอเลยก็ได้นะครับ เพราะเราจะได้ไม่ต้องกลับมาโยกอีกนะครับ แล้วก็กลับเข้าวาร์ปสีเขียวได้เลยนะครับ ในด้านในนี้นะครับ เราก็จะเจอกับหีบที่ 5 นะครับ ในหีบด้านบนนี้นะครับ จะมีกับดักขวางอยู่นะครับ เราจึงต้องกลับไปเพื่อโยกคันโยกอีกครั้งนะครับ ก็ต้องขอบอกว่าห้วงมิตินี้นะครับ ได้โยกคันโยกกันมันแน่นอนนะครับ ก็กลับไปเข้าวาร์ปสีเขียวได้เลยนะครับ แล้วก็โยกคันโยกสีเขียวนี้นะครับ แล้วกลับไปที่เดิมนะครับ ก็ทำการตีป้อมเพื่อเปิดทางนะครับ ซึ่งเราก็จะได้หีบที่ 6 กันแล้วนะครับ แล้วก็ให้เดินต่อมาทางนี้ก่อนนะครับ เราจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อเปิดวาร์ปสีแดงต่อนะครับ พอเปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเดินเข้าไปในวาร์ปสีแดงได้เลยนะครับ ตรงด้านในนี้นะครับ ก็จะมีหีบที่ 7 ซ่อนอยู่นะครับ ต่อมานะครับ ก็ให้โยกคันโยกนะครับ ตามผมได้เลยนะครับ โยกคันโยกสีทองนะครับ ไปทางขวา แล้วก็เดินกลับเข้ามาที่วาร์ปนะครับ ก็เดินตามทางมาได้เลยนะครับ ก็ตีป้อมนี้ทิ้งเลยนะครับ ด้านในนี้นะครับก็จะมีกลไกเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเราจะต้องทำการเปิดในภายหลังนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะต้องเดินเข้าไปหาเล้งทองก่อนนะครับ ตีป้อมตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนด้านในนะครับก็จะมีกับดักขวางอยู่อีกแล้วนะครับ จะเป็นสีดำกับสีทองนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องกลับไปโยกคันโยกสีดำกับสีทองนะครับ ซึ่งสีดำนะครับให้โยกไปทางขวา และสีทองนะครับโยกไปทางซ้ายตามผมเลยนะครับ ในส่วนของเส้นทางนะครับก็จะเปิดแล้วนะครับ เราก็เดินไปคุยกับเล้งทองได้เลยนะครับ แมปนี้ก็วิ่งกันยาวๆอีกแล้วนะครับ ก็ทำการคุยกับเล้งทองเลยนะครับ เขาก็จะให้เราไปสู้กับแม่ทัพด้านในนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเดินสำรวจด้านในนี้ก่อนนะครับ เราก็จะมาเจอกับหีบที่8นะครับ ต่อไปนะครับก็ให้เราเดินเข้าไปที่วาร์ปสีแดงนะครับ เพื่อไปโยกคันโยกทั้งหมดนะครับเพื่อเปิดกลไกตรงกลางนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับว่าผมโยกคันโยกอย่างไรบ้างนะครับ และให้โยกตามผมได้เลยนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะครับ อันสีเขียวนะครับให้โยกไปทางซ้ายสีทองไปทางขวา ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นซ้ายขวาขวาซ้ายนะครับ มันก็จะสามารถเดินเข้าไปด้านในได้พอดีเลยนะครับ เราก็เดินไปยังจุดหมายได้เลยนะครับ เราก็จะมาคุยกับเตียวเลี้ยวนะครับและทำการต่อสู้เลยนะครับ พอสู้เสร็จนะครับเราก็จะได้หีบที่9นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องเดินกลับย้อนกลับไปคุยกับเล้งทองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทำการเดินเข้าวาร์ปสีแดงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการโยกคันโยกสีทองไปทางด้านซ้ายนะครับและโยกคันโยกสีเขียวไปทางด้านขวานะครับ เราก็ตรวจดูก่อนนะครับว่าไปได้ไหมนะครับ ก็เดินมาทางนี้นะครับไปเรื่อยๆโอเคนะครับเดินได้ผ่านนะครับ เราก็เข้าวับสีแดงไปได้เลยนะครับ เราก็สามารถมาคุยกับเล้งทองได้นะครับ เขาก็จะทำการเปิดสมบัติให้เราแล้วนะครับ คราวนี้นะครับก็ถึงงานยากอีกแล้วนะครับ เราจะต้องกลับไปโยกคันโยกกลไกทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าไปด้านในเพื่อเอาสมบัตินะครับ เราก็เดินกลับไปยังกลไก ในส่วนกลไกนี้นะครับ ก็ให้โยกตามผมได้เลยนะครับ ก็โยกเป็นขวา ขวา ซ้าย ขวาแบบนี้นะครับ ตามรูปเลยนะครับ เราก็มาตรวจดูก่อนนะครับว่าไปได้ไหมนะครับ ก็เดินมาทางนี้นะครับ ตืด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 โอเคผ่านนะครับ ก็ทำการเดินไปยังจุดหมายได้เลย เจอป้อมก็ตีป้อมได้เลยนะครับ และเราก็จะได้หีบที่10มาแล้วนะครับ ก็เข้ามาตีป้อมตรงนี้อีกนะครับ และแล้วนะครับเราก็ได้กลองฟ้าคำรามมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ต้องเดินมาทางด้านนี้ต่อนะครับ เพื่อเอาหีบสุดท้ายนะครับ ซึ่งทางนี้นะครับป้อมก็เยอะเกินนะครับ ในที่สุดนะครับเราก็ได้หีบสุดท้ายนะครับ หีบที่ 11 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันสิ้นสุดภารกิจของเรานะครับ ในห้วงมิติที่ 13 กันแล้วนะครับ สำหรับเศษกลศึกสีรุ้งนี้นะครับ เราก็จะได้ครบทั้งหมดนะครับ ได้ 100 เศษพอดีเลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ น่าจะผ่านกันทุกคนนะครับ หากมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ เม้นถามใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ